ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทุกคลิปด้วยและก็ขอบคุณอย่างแรงสำหรับเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันแนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 16 ธันวาคม เราไปชมกันเลย เจ้านี้ครับท่านผู้ชม เจ้านี้ก็เป็นแนวทางดับล่างทุลัก Pimmy ดับหนึ่งดับหนึ่งตัวเดียว ยังไงก็ขอขอบคุณมากสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับ ดับบน Pimmy เจ้าของแนวทาง ดับหนึ่งดับหนึ่งก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อกันเจ้านี้ ปรีชาโจ แบ่งปันแนวทางหลักร้อยตัวเต็ม 4 5 6 7 8 9 1 2 คัดเหลือ 1 5 6 8 9 1 5 6 8 9 5 ตัว เป็นแนวทาง ไปต่อกันเลยเจ้านี้ มุด แบ่งปันแนวทางหลักร้อย8 ตัว 1 2 3 4 5 7 8 9 1 2 3 4 5 7 8 9 8 ตัว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก ไปต่อกันเจ้านี้ สิงห์คะนองนา แบ่งปันแนวทางบนล่าง แบ่งปันแนวทางบน6 7 8 9แล้วก็7 8ฝั่งขวาล่าง046ไปต่อกันใบนี้ครับ เจ้านี้ก็เป็นแนวทาง10หน่วยล่างแบบ3ตัว6 8 2 6 8 2 3ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้ว137ก็ผ่าน1แนวทางใหม่นี้ก็682ไปต่อกันใบนี้ครับ ไม่ชนจับคู่นะท่านหลายเจ้านะหลายเจ้าไม่ชนจับคู่2ตัวบน04 06 64 66 74 76 94 96รวม8ชุด ต่อไปเจ้านี้แนวทางหลักร้อยบนแบบ3ตัวอ.คม589 589อดีตที่แล้ว701แนวทางใหม่นี้ครับ589 3ตัวเป็นแนวทาง ไปต่อกันเจ้านี้ ผีเสื้อเทวดา2ชุด967และก็045 967 045ต่อไปครับใบนี้ เจ้านี้ก็เป็นแนวทางหน่วยบน แบบ6ตัว0 1 2 3 4 5 0 1 2 3 4 5 6ตัว อดีตที่แล้ว5 6 7 8 9 0ผ่าน7ต่อไปครับใบนี้ ยายแมลงป่องแนวทางดับสอนอล่าง ดับ2ดับ2อดีตที่แล้วดับ0แนวทางใหม่นี้ก็ดับ2เป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ ครบ10หน่วยบนนะท่าน 4817 4817 อดีตที่แล้วก็ครบ79นะ79เนาะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน4817แล้วก็ ชุด4 1 7 8 1 7 8 7 4 4 1 8ต่อไปเจ้านี้ยายแมลงป่อง แนวทางดับ10บน ดับ5ดับ8ดับ5ดับ8นะดับ2ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วดับ8ดับ0ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็ดับ10บน58ไปต่อกันเจ้านี้ ดับหน่วยยายแมลงป่อง แบ่งปันดับ2 3 2 3อดีตที่แล้วดับ8 9ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ2กับ3ต่อไปเจ้านี้ ยายแมลงป่องแนวทางดับ หน่วยล่าง อีกหนึ่งใบใบนี้ก็ดับ49นะ49อดีตที่แล้วก็ดับ94แนวทางใหม่นี้ก็ดับ49 2ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางดับ10บน ตัวเดียว ดับ1ดับ1ตัวเดียว Pimmy นะท่าน Pimmy เจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ไปต่อกันเลยเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางผีเสื้อเทวดา แนวทางดับ10บน2 3 2กับ3แบ่งปันดับ2ตัว อีกหนึ่งใบนะท่านเจ้าผีเสื้อเทวดาก็แบ่งปันแนวทางดับ10บนอีกหนึ่งใบ ไปต่อกันเลยเจ้านี้เอ้ยเจ้านี้ก็แบ่งปัน แนวทางดับหลักร้อยตัวเดียวครับท่าน อดีตที่แล้วก็หลุดนะอดีตที่แล้วก็หลุด อดีตที่แล้วดับศูนย์ลูกนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ8ตัวเดียวดับ8ตัวเดียวแนวทางดับหลักร้อยนะ ดับร้อยร้อยดับนะท่านก็อดีตที่แล้วหลุด แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ8ตัวเดียวก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับ แนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ